กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านที่เข้ามาแล้วนะครับ พบเจอกับผม EasyYukhon ยุคนชนข่าว รอบค่ำนะฮะก็มาพบเจอกันพอดีมี เรื่องที่พ่อแม่พี่น้องประชาชนให้ความสนใจมากนะครับ นั่นก็คือการตรวจสอบมูลนิธิของคุณกันจอมพลัง หรือมูลนิธิกันจอมพลัง ช่วยสู้นะครับนะซึ่งไปมีทนายความชื่อดังหลายคนนะครับ เอารายละเอียดการจดจัดตั้งมูลนิธิเนี่ยมาเผยแพร่ โดยเฉพาะในข้อที่ 39 เราไม่ต้องพูดเอาอ้อมค้อมเลยนะครับ มีเงื่อนไขระบุเอาไว้ตอนหนึ่งนะครับ ว่าถ้าวันข้างหน้ามูลนิธิกันจอมพลังช่วยสู้เนี่ย ต้องล้มเลิกต้องยกเลิกออกไปเนี่ยนะครับ ก็ให้ทรัพย์สินทั้งหมดเนี่ยถูกโอนย้ายไปเป็นของมูลนิธิธรรมนัสพรหมเผ่าครับ โอ้โห เขียนออกมาแบบนี้ คนก็เลยอดสงสัยไม่ได้นะครับ ว่าเจ้าของมูลนิธิตัวจริงเนี่ย กันจอมพลังเนี่ยนะครับสรุปเป็นใครกันแน่ เพราะไปดูรายชื่อประธาน รองประธานแล้วก็เหรัญญิก ของมูลนิธิกันจอมพลัง ผมก็ไปดูรายชื่อแล้วนะครับ ก็ไม่มีชื่อของคุณกันจอมพลังเลยนะครับ เจ้าตัวระบุว่าเป็นที่ปรึกษาระดับกิตติมศักดิ์นะเป็นที่ปรึกษาระดับกิตติมศักดิ์ ก็ไม่แน่ใจว่าหมายความว่าจะเป็นตัวแทน หรือเป็นการทำงานเพื่อความโปร่งใส ตามที่คุณกันจอมพลังบอกว่าเจ้าตัวมีหน้าที่ทำงานไงทำงานทำงานทำงาน แล้วก็ฝ่ายของคนอื่นที่ทำการตรวจสอบเนี่ย ทีนี้พอมีการไปตรวจสอบรายชื่อของ ทั้ง3คนที่เป็นตัวจริงของมูลที่กันจอมพลังเนี่ย ก็ต้องบอกว่าก็ไม่ธรรมดานะครับลองไปดูรายละเอียดดูแล้วกันนะครับเพราะคนก็เลยอย่างคุณณวัฒน์บอสณวัฒน์ก็ยังออกมาตั้งคำถามเลยว่า คือเคยบริจาคช่วยเหลือไป 50,000 นะ เพราะเข้าใจว่าเป็นของคุณกันจอมพลังจริงๆสรุปมันเป็นของคุณกันจอมพลังจริงๆหรือเปล่าแล้วถ้ามันเป็นของคุณกันเหมือนกับที่ทุกคนเข้าใจ ทำไมต้องทำให้มันมีความลึกลับซับซ้อนแบบนี้ แต่คุณกันก็บอกนะครับว่าเป็นลักษณะของการทำเพื่อความโปร่งใส ว่าคุณกันจะไม่ได้ไปแตะต้องหรือว่ามีอำนาจเกี่ยวกับเรื่องเงินเงินทองทอง จริงๆก็ไม่น่าจะใช่นะครับเพราะว่าผมว่าประชาชนที่เขาบริจาคให้กับคุณกันเนี่ยเขาก็อยากให้คุณกันเป็นคนมีอำนาจในการจัดการเงินนะเพราะว่าเขาเชื่อเครดิตคุณกันเพราะเขาเชื่อความน่าเชื่อถือของคุณกัน แต่การบริจาคเนี่ยนะครับมีบุคคล3คนผู้หญิง1ชาย2เป็นคนจัดการประชาชนก็ยังไม่รู้เลยครับ ว่า3คนเนี่ยเป็นใครมาจากไหนแล้ว3คนนั้นเนี่ยนะครับจะเชื่อถือได้มากน้อยขนาดไหนเอาเป็นว่าผมเชื่อมั่นนะว่า FC เนี่ยนะเชื่อถือคุณกันจอมพลัง มากกว่า3คนนั้น ผมว่า FC อยากให้คุณกันจอมพลังเนี่ยเป็นประธานมูลนิธิ เพราะทุกคนเข้าใจแบบนั้นไง ก็เลยแต่เอาละคุณกันแกก็ชี้แจงและแกบอกว่าเพื่อความโปร่งใสแต่ผมเชื่อนะ ว่าถ้าจะโปร่งใสจริงๆเนี่ยผมเชื่อว่า FC อยากให้คุณกันเนี่ย เป็นคนถือเงินมากกว่า3คนนั้น เพราะ3คนนั้นเนี่ยยังไม่เคยรู้จักหน้าค่าตาเลยครับยังไม่รู้เลยนะครับว่าเขาเป็นใครมาจากไหนจะมีความน่าเชื่อถือมากกว่าคุณกันจอมพลังหรือเปล่า อันนี้ก็ต้องพูดจากันอย่างตรงไปตรงมานะครับนะถ้าจะบอกว่าเพื่อความโปร่งใสนะครับ ทีนี้มาดูข้อที่39แต่คุณกันจอมพลังก็บอกว่าเขาเป็นคนก่อตั้งมูลนิธิด้วยตนเองนะเพียงแต่ว่าวิธีการที่เขาทำเนี่ยเขาบอกว่ามูลนิธิอื่นก็ทำ ไม่ใช่แค่เขาคนเดียว แล้วทำไมต้องมาตรวจสอบเขาแบบนี้ กลั่นแกล้งหรือเปล่ารังแกหรือเปล่ามูลที่อื่นก็ทำเหมือนกันอ้าวไม่รู้ล่ะครับว่าหมายความว่าอย่างไรทีนี้มาต่อกันที่ข้อ39ข้อ39ก็พูดชัดว่าถ้าเลิกก็ ยกให้กับมูลนิธิธรรมนัสพรหมเผ่าไป เพราะฉะนั้นด้วยเงื่อนไขนี้มันก็น่าจะเป็นที่ตอบชัดเจนนะครับว่าคุณกันกับคุณธรรมนัสเนี่ยมีเคมีที่ตรงกันมาก เหมือนกับที่คุณธรรมนัสบอกกันแหละครับว่ามีความสนิทสนมมากนะ แน่นอนนะครับนะแม้ว่าเจ้าตัวจะบอกว่าสนิทสนมเหมือนกับนักการเมืองทั่วไปก็ตามนะครับแต่เพื่อความสบายใจของทุกคนคุณกันจอมพลังก็เลยเล่าให้ฟังแบบนี้ ว่าตอนนั้นเนี่ยตอนที่ตึกสตงถล่มแกมีโอกาสได้ไปเจอคุณธรรมนัส แล้วก็เลยปรึกษากับคุณธรรมนัสเรื่องของการตั้งมูลนิธิพอดีแล้วในข้อบังคับการทำมูลนิธิเนี่ยมันก็ต้องมีเงื่อนไขแบบนี้ ก็คือต้องใส่ชื่อของคนที่จะรับผลประโยชน์หากว่ามูลนิธิเนี่ยเลิกไปต้องใส่ชื่อเอาไว้ด้วยต้องใส่องค์กรหน่วยงานเอาไว้ด้วย แต่ก็นั่นแหละครับถ้าจะชี้แจงแบบนั้นก็ยังสงสัยอยู่ว่าแล้วทำไมต้องใส่ชื่อเป็นมูลนิธิธรรมนัสพรหมเผ่าทั้งที่บอกว่าไม่ได้สนิทกัน จริงๆจะใส่หรือจะใส่ธรรมนัสก็ไม่ผิดนะครับ ไม่ผิดเพียงแต่ว่าไม่ได้มาบอกประชาชนตรงๆเข้าใจป่ะแล้วก็ไม่ได้คิดว่าวันนี้มันจะมาถึงไง คือ ไม่ได้มีอะไรผิดเลยนะฮะสิ่งที่คุณกันจอมพลังทำอยู่ณขณะนี้เพียงแต่ว่าไม่ได้บอกประชาชนตรงๆ แล้วประชาชนเนี่ยเขาก็มารับทราบภายหลัง มันก็เลยเหมือนกับว่าเอ้ย เข้าเมื่อก่อนถ้ารู้ว่าเป็นแบบนี้เขาก็อาจจะบริจาคหรือไม่บริจาคก็ได้ไง เขาอาจจะไม่ได้รู้รับทราบข้อมูลสาระสำคัญข้อเท็จจริง นี่ขนาดผมหรือว่าใครแต่หลายคนก็เพิ่งรู้เราก็นึกว่าคุณกันจอมพลังคือเราก็เข้าใจว่าเป็นมูลที่ของคุณกันเลยมีชื่อเป็นประธานเลยอะ แต่เอาไม่ใช่ชื่อใครก็ไม่รู้ว่าเป็นประธาน ไม่ใช่ชื่อคุณกันแล้วก็เพิ่งรู้แล้วก็เพิ่งมารู้ว่ามีข้อที่39ที่ไปเชื่อมโยงกับ มูลนิธิธรรมนัสพรหมเผ่าซึ่งไม่ผิด แต่ไม่เคยบอกไง ไม่เคยบอกแล้วคนก็เพิ่งมารู้ เพราะนั้นเพื่อความสบายใจคุณกันจอมพลังก็เลยบอกว่า เดี๋ยวจะไปแก้ละไอ้ข้อ39เนี่ย แต่คุณกันจอมพลังก็ไม่ได้มีความคิดว่าจะยกเลิกนะมูลนิธิเนี่ย ก็จะทำกันต่อไป นะครับ แต่ว่าเดี๋ยวจะไปยกเลิกละไอ้ในส่วนของ การยกประโยชน์ให้กับมูลนิธิธรรมนัสพรหมเผ่า ก็จะเปลี่ยนไปเป็นมูลนิธิอื่นที่เป็นมูลนิธิใหญ่ของประเทศ ที่เป็นมูลนิธิระดับใหญ่ของประเทศโอเคนะ นะ ผู้สื่อข่าวก็เลยถามว่าแล้วรู้สึกยังไงวันนี้จะเข้าป่าไปช่วยทหารทำงานแล้วก็ไม่ได้เข้าไปก็ต้องรีบออกมาชี้แจงเพราะต้องหาพื้นที่ที่มีอินเทอร์เน็ตแกก็บอกว่าเซ็งนะ แกเซ็ง แล้วหลังจากนี้ก็คงจะทำเท่าที่ทำได้ ก็คงท้อนั่นแหละครับก็คงมีอารมณ์ท้อเหมือนกัน นะเพราะนั้น แต่แกก็ยังยืนยันว่าจะทำต่อไปนะ ไม่หยุดแต่คงมีอารมณ์ท้ออยู่แล้ว ขณะที่สสไอซ์รักชนกก็ออกมาพูดถึงเลยนะครับ บอกว่าจริงๆก็ไม่เห็นแปลกนะถ้าจะยอมรับว่าสนิทกับคุณธรรมนัสพรหมเผ่าเพราะก็ถือว่าเป็นนักการเมืองชื่อดังเป็นรองนายกเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ก็น่าจะบอกไปเลยสนิทก็สนิทนั่นแหละ นะมันจะมี มันไม่ได้ผิดกฎหมายข้อไหนนี่ครับก็บอกว่าสนิทกันไปเลยทำงานร่วมกันทั้งเบื้องหน้าและก็เบื้องหลังประสานงานจะเอายังไงก็เปิดเผยไปเลย นี่ก็คือสไตล์แบบ คุณไอซ์รักชนกบอกว่าน่าจะเปิดเผยไปเลยไม่น่าจะไปพูดในรายการแบบนั้น นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย หลังจากนี้ก็ต้องรอดูว่าทนายเดชาก็บอกว่าให้ตรวจสอบด้วยนะว่ารถลัมโบสีแดงอ่ะของคุณกันเนี่ย นะซื้อมาชำระภาษีกระบวนการนำเข้าที่ถูกต้องตามกฎหมายหรือไม่เจ้าตัวก็บอกว่าให้ยินดีให้ตรวจสอบหมดเลยครับเพราะไม่ได้ทำอะไรผิดกฎหมายนะครับเงินทองของมูลนิธิก็ใสๆเลย นะฝ่ายบัญชีสามารถชี้แจงแล้วก็ตรวจสอบได้ นะ นี่ครับเพราะฉะนั้นมาถึงตรงนี้เนี่ยไหนๆก็จะแก้ไขข้อ39ของมูลนิธิแล้วเนี่ยนะครับเรื่องของประธานน่ะมูลนิธิกันจอมพลังช่วยสู้ผมถามนะ แฟนคลับคุณกันจอมพลังถ้าดูอยู่หรือว่าดูอยู่เนี่ยนะ คุณอยากให้คุณกันเป็นเจ้าของมูลนิธิป่ะ คุณอยากให้คุณกันเนี่ยเป็นประธานป่ะ หรือคุณอยากให้คุณกันเป็นแค่ที่ปรึกษา แล้วก็ให้ใครก็ไม่รู้มามีอำนาจบริหารงานมีอำนาจในการบริหารเงินเพราะที่ผ่านมาแฟนคลับไม่รู้ไง ว่าโอนเงินไปให้กับ3คนที่ไหนก็ไม่รู้บริหาร ผมเชื่อว่าแฟนคลับเนี่ยอยากโอนเงินให้คุณกันบริหาร ไม่ใช่ให้3คนที่ไหนก็ไม่รู้บริหาร อันนี้คือข้อเท็จจริงก่อนครับ ไปถามแฟนคลับคุณกันจอมพลัง 99.99% อยากให้คุณกันบริหารเงินที่บริจาคไป หรืออยากให้ใครก็ไม่รู้3คนไม่เคยเห็นหน้าเลย ไม่เคยออกมาพบเจอกับสื่อไม่เคยออกมาตรวจสอบเลยว่าเป็นใครมาจากไหนเป็นคนบริหารเงินนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมเชื่อว่าไหนๆก็แก้ข้อ39แล้วผมว่าก็แก้เรื่องของรายชื่อผู้ บริหารในมูลนิธิซะเลยครับคุณกัน แก้เลย แก้ข้อ 39 แก้อันนี้เลย แล้วก็ สนิทก็ว่าสนิทนั่นแหละกับคุณธรรมนัสผมก็ไม่ได้เห็นผิดอะไร นะครับประชาชนทั้งสังคมเขาก็จะได้รับรู้ แล้วที่เหลือเขาก็จะเป็นคนตัดสินใจไง ว่าจะบริจาคหรือไม่บริจาคจะสนับสนุนหรือไม่สนับสนุนถ้าเขาไม่สนับสนุนเขาจะไปสนับสนุนอย่างง่ายๆก็คือ พรรคส้มเนี่ยหรืออะไรก็ตามแต่เนี่ยนะครับ นะมันก็เป็นเรื่องของเขา นะครับ นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เป็น เรื่องที่วันนี้มาถึงจุดนี้แล้วอ่ะก็บอกกันไปตรงๆเลย นะ ก็เอาชื่อคุณกันไปเป็นเจ้าของมูลนิธิอ่ะเป็นผู้มีอำนาจเต็มไปเลยแก้ข้อ39บอกผู้สนับสนุนไปเลยส่วนใครจะชอบไม่ชอบ ก็แล้วแต่ไม่ชอบก็ไม่ต้องมายุ่งถ้าชอบก็สนับสนุนต่อไปมันก็มีแค่นั้นแหละครับ แล้วก็เชื่อว่าคนไม่ชอบก็อาจจะเยอะขึ้น แต่คนที่รักก็จะเป็นคนที่รักแบบเหนียวแน่น มากขึ้นไง มันก็แค่นั้น นะครับมันก็อยู่บนโลกของความเป็นจริงเนี่ยมีคนบอกและอยากให้กันจอมพลังบริหารเองนะครับ โอเคนะฮะผมก็เอาข้อมูลทั้งสองด้าน นะทุกซอกทุกมุมเนี่ยเอามาสรุปให้กับคุณผู้ชมได้รับทราบนะครับหากชื่นชอบก็กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเข้าไปนะครับหรือช่วงท้ายของรายการนะครับมีแหนม นะจากยุคนจากอำเภอปัวจังหวัดน่านของดีของแท้ให้คุณผู้ชมได้เรื่องการสนับสนุน
สุดยอดแหนมยุคนชุดละ150 บาทสนใจพิมพ์คำว่าสนใจสนใจเข้ามาได้เลยนะครับนี่การันตีความอร่อยนะครับขายมา 3-4 ปีนะครับคุณผู้ชมชื่นชอบเป็นอย่างมากปัจจุบันนี้เรากำลังซุ่มนะครับทำโรงงานขนาดย่อมๆนะครับเพื่อยกระดับคุณภาพแหนมขึ้นไปอีกนะครับ1ชุดมี10 ชิ้นอร่อยมากของดีมากคุณผู้ชมหลายท่านชื่นชมมาเป็นแหนมหรือว่าจีนส้มสูตรเมืองปัวจังหวัดน่านนะครับเนื้อหมูหนังหมูพริกขี้หนูสวนอย่างดีนะครับของชุมชนของท้องถิ่นนะครับที่เรากล้าการันตีนะครับอร่อยแท้แน่นอนนะครับมีคุณผู้ชมเนี่ยเป็น FC แล้วนะครับสั่งซื้อเข้ามาอย่างต่อเนื่องใครไม่เคยทานเนี่ยลองทานดูนะครับสดใหม่ผลิตสดใหม่อร่อยมากคุณผู้ชมครับอยากให้ลองกินกันจริงๆนะครับผมไม่รู้ว่าจะบรรยายยังไงนะครับเพราะมันสุดยอดจริงๆสนใจพี่ก็ว่าสนใจสนใจเข้ามานะครับเป็นจีนส้มทำสดใหม่อร่อยแน่ผมการันตีว่าอร่อยที่สุดตั้งแต่ผมเคยกินมานะครับสนใจพี่ก็ว่าสนใจสนใจเข้ามาอย่าลืมครับหรือว่ากดสั่งซื้อในลิงก์ไลน์ได้เลยครับ